สวัสดีค่ะ ที่นี่คือคลอง9ฝั่งตะวันออกตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี วันนี้โมเมจะพาทุกท่านมาชมที่ดินสวยๆกันอีกแล้วค่ะ ที่ดินแปลงนี้ทางเจ้าของอยากขาย2ไร่เลยค่ะ แต่ที่ดินแบ่งเป็นแปลงละ1ไร่ แปลงละ1ไร่1แปลงถมเรียบร้อยแล้ว ที่ดินแปลง1ไร่ถมแล้ว10กว่าปีค่ะ เกือบ20ปี แล้วก็อีกแปลงหนึ่งเป็นทุ่งนาค่ะ ขนาด1ไร่เช่นกัน ด้านหน้านี่จะเป็นด้านทางเข้านะคะ มาจากรังสิตนครนายกมาถึงที่ดินห่างจากรังสิตนครนายกประมาณ26กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวให้ กล้องนะคะ หมุน ให้ทุกท่านชมบรรยากาศ บริเวณโดยรอบ ก่อนที่จะมาชมที่ดินของเรา เดี๋ยวที่ดิน โมเมจะ มาร์กจุดให้ทุกท่านชมนะคะ ว่าที่ดินอยู่ตรงไหนนะคะ1ไร่ ถมเรียบร้อยแล้ว และอีกไร่เป็นทุ่งนา ที่ไปทางด้านซ้ายนะคะ อันนั้นคือไปคลองระพีพัฒน์ค่ะ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ใกล้ๆไปทางคลองระพีพัฒน์ไปหนองแคค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือคลอง9นะคะ ถนนคลอง9ที่ดินของเราจะเข้าตรงถนน ลูกลังค่ะ จะเห็น หลังคาสีแดงๆเนี่ยค่ะ เข้า ตรงถนนลูกลังนะคะ ที่ดินจะอยู่ทางด้านซ้ายค่ะ เมื่อคลิปที่แล้วโมเมเคยอัดไปแล้ว ให้เห็น ที่ดินแปลงที่ถมแล้วกับแปลงที่ยังไม่ได้ถมที่เป็นทุ่งนา แล้วหน้าแปลงก็มีลำรางสาธารณะ ที่ดินหันทิศใต้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ให้ทุกท่าน ชมคลิปมุมสูง บริเวณโดยรอบ ว่าที่ดินแปลงนี้ มีเพื่อนบ้าน แล้วบรรยากาศของแปลงที่ดินเป็นแบบไหนนะคะนี่ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศกันว่าที่ดินห่างจากถนนเลียบคลองถึงที่ดินเพียง100 เมตรหรือว่าไม่ไกล น้ำประปาไฟฟ้าให้ลูกค้าขอขยายเขตเข้ามาค่ะ เพราะว่าขอขยายเขตเข้ามาไม่ไกลเลยค่ะ เพียง100 เมตรเท่านั้น ที่ดินแปลงนี้อย่างที่โมเบเกริ่นไปถมเรียบร้อยแล้ว1ไร่ถม10กว่าปีเกือบ20ปี ราคานะคะ แปลง 2 ไร่ขายเหมาเหมาอยู่ที่ 2,800,000 บาท ค่าโอนค่าภาษีผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าค้าซื้อที่ดินแปลงนี้ถือว่าคุ้มมากๆ เพียงแปลง 1 ไร่ที่ถมแล้ว 10 กว่าปีนี่ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วค่ะ ส่วนอีกแปลงหนึ่งยังไม่ได้ถมก็สามารถที่จะทำเป็นบ้านสวนขุด สระ เลี้ยงปลาปลูกผักได้ค่ะ ส่วนแปลง 1 ไร่ที่ถมเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะทำธุรกิจได้ จะทำร้านอาหารได้ จะทำคาเฟ่ ทุ่งนาได้ วิวทุ่งนาได้ค่ะ คือที่ดินแปลงนี้คือเหมาะมากๆ ทำร้านอาหารก็เหมาะค่ะ ตอนนี้ร้านกาแฟคาเฟ่เป็น อะไรที่กำลังฮิตมากๆ คือที่ดินแปลงนี้คือเหมาะมากๆ ที่ดินขนาด 1 ไร่หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ 30 เมตร ส่วนความลึกจะอยู่ที่ประมาณ 60 เมตร โดยประมาณ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้เป็นพื้นที่สีชมพูค่ะ ที่ดิน แปลงนี้ ทิศดีมากๆ ที่ดินหันทิศใต้ จะติดลำรางสาธารณะหน้าแปลงเลยค่ะ แล้วก็ถัดจากลำรางสาธารณะก็จะเป็นถนนสาธารณะกว้างถึง 8 เมตร ถือว่าโอเคมากๆค่ะที่ดินแปลงนี้ แล้วราคานี้ถือว่าถูกมากๆ การเดินทางก็สะดวกสบาย ถ้าเข้ามาจากถนนรังสิตนครนายก ก็ประมาณ 26 กิโลเมตร แล้วก็วิ่งตรงไปคลองระพีพัฒน์ได้เลยค่ะ และสามารถที่จะออกไปวังน้อยไปหนองแคได้ คือการเดินทางสะดวกสบาย แล้วก็ราคาถูกมากๆ อยากให้ลูกค้าทุกท่านที่อยากได้ที่ดินเอาไว้ทำธุรกิจ หรือจะทำบ้านสวน แปลงนี้เหมาะจริงๆ แล้วก็ คลิปนี้ ให้ทุกท่านชมบรรยากาศสินใจมาจากทางบ้าน แล้วก็ มาชมที่ดินจริง มาชมที่ดินจริงแล้วชอบก็นัด โอนที่กรมที่ดินได้เลยค่ะ เพราะว่าที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนมากๆ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถที่จะทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ค่ะ เดี๋ยวโมเมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ตามด้านหน้านี้ค่ะ นี่ค่ะ คือบริเวณโดยรอบ จะทำสวนแล้วก็มีเพื่อนบ้านค่ะ นี่ค่ะ ตรงด้านหน้านี่ก็คือจะเป็นทุ่งนาขนาด1ไร่นะคะ เดี๋ยวที่กล้องซูมเข้าไปค่ะ แล้วก็ตรงที่เห็นต้นไม้ขึ้นสีเขียวๆตรงสูงนะคะ อันนั้นคือแปลง1ไร่ที่ถมเรียบร้อยแล้ว ด้านหน้าก็จะเป็นเพื่อนบ้านค่ะ ดูสังเกตดูได้เลยจะห่างจากถนน คลองเก้าถึงที่เพียง100 เมตรไม่ไกลเลยค่ะนี่ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับ ทุกๆท่านที่ได้ชมนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ